จังต้องตื่นไปทำงานทุกวันออกจากบ้านก็เจอแต่ฝุ่นมลพิษช, <c oughs> <c oughs> ชีวิตเกรเร่งรีบกินกินงานงานโอ้ยไม่ไหวแล้วชีวิตต้องวนเวียนแบบนี้ทุกวันไม่มีเวลาดูแลตัวเองในทุกๆวันเราต้องรับสารพิษและสิ่งแตกปลอมเข้าไปในร่างกายเบอร์รี่เอสช่วยได้ ด้วยคุณค่าจากสารสกัด13ชนิดลบริ้วรอยหมองคล้ำและยังต้านอนุมูลอิสระฟื้นฟูเซลล์บำรุงเลือดและที่สำคัญช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายถึงจะมีเวลาดูแลตัวเองน้อยก็ให้เบอรี่เอสช่วยคุณจบทุกปัญหาแค่ซองเดียวกำจัดสารพิษในร่างกายแค่ชงดึมก็ล้างพิษภายใน5นาที <c oughs> สดช่นจังเล is...